ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องสาววินเทจกกอกนะคะขณะนี้สกลนครฝนตกหนักนะคะมองไม่เห็นถนนเลยนะคะดูนะคะฝนตกลมฝนตกแรงมากนะคะตกหนักมากนะคะดูน้ำก็รู้นะคะ น้ำกำลังจะท่วมสกลนครแล้วนะคะตอนนี้ขณะนี้ฝนตกอย่างแรงนะคะโอ้โห ดูนะคะ ไม่มีรถวิ่งสักคันเลยนะคะรถมันกลัวนะคะกลัวฝนนะคะ นี่ฝนตกหนักนะคะฝนตกอย่างแรงเลยนะคะ โอ้โหลมพายุมาด้วยนะคะนะคะ ดูค่ะโอ้โห ลมพัดต้นไม้แบบปลิวกระสันเลยนะคะ โอ้ เป็นไงเป็นไง ว้ายฝนตกนะคะฝนตกอย่างแรงเลยนะคะ โอ้โหฝนตกหนักมืดฟ้ามัวดินเลยนะคะสกลนครในวันนี้ โอ้โหตกนานไหมนี่ ถ้าตกนานนี่ดูท้องฟ้ามืดครึ้มเลยนะคะนี่นะคะตกอย่างหนักตกอย่างแรงนะคะดู บรรยากาศนะคะ ฝนตกหนักมากเลยนะคะอยู่นี่นะคะดูค่ะโอ้โห สุดยอดเลย ฝนตกนะคะพายุลมแรงด้วยนะ โอ้โหพายุลมนะคะดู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  ลมพัดนะคะว้าย ดูนะคะโอ้โห น่ากลัวมากนะคะ ขนาดอยู่ในบ้านนะคะขนาดนี้นะคะ ถ้าอยู่นอกบ้านจะขนาดไหนนะคะดูลมมาลมมาแล้วนะคะลมมาแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะน้ำฝนไปแล้วนะคะ โอ้โห ดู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  ลมพัดนะคะ พายุลงอย่างแรงนะคะพายุเข้านะคะ โอ้โห น่ากลัวมากนะคะดูนะคะฝนตกอย่างแรงพายุกระหน่ำสกลนครนะคะ บางทีอาจน้ำอาจจะท่วมก็ได้นะคะไม่แน่เผื่อน้ำท่วมนะคะโอ้โหตกแรงมากดูนะคะ ตกอย่างแรงเลยนะคะโอ้โห นี่สาววินเทจอยู่ในบ้านนะคะ ดูนะคะ ต้นไม้ลมพัดปลิวว่อนเลยนะคะโอ้ ลมพายุมานะคะโอ้โห ใช่คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ